สวัสดีค่ะ มาใส่ระบบพัน มา ข้างบ้านค่ะ มาวิวข้างบ้านเนาะค่ะ ก็พามาเบิง มาจอบเบิงเห็ดล่ะค่ะ มาจอบเบิงเห็ด เป็นเห็ด เห็ดดงนะคะ เห็ดดงคือเห็ดโคนค่ะ เห็ดโคลนนะคะ เห็ดโคลนกับเห็ดปวกนั่นล่ะค่ะ มาสายสาย แต่ว่า ก็ลองมาหาเบิ่งพี่น้อง ก็จะมีป่าไม้เนาะ ป่าแบบ ดั้งเดิมเลยนะคะนี่ แบบดั้งเดิมเลยนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นบ้านบัวผันค่ะ วันนี้ก็จะ เดินมาดู เพราะว่าเป็นเพื่อนเคยออกค่ะ ป่าสูง ต้นเล็บแมว ต้นเล็บแมวแล้วก็ต้นเอียงล่ะเห็นไหม ต้นไม้ใหญ่นะคะ โอ้ เอาไว้นานจน ต้นยูคา เป็น สวนน้าสาวนี่แหละสวนพี่สาวเนาะ สวนพี่สาว มาส่องเบิ่งค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนก็ฝนตกนะคะ ฝนตกก็ เห็ดก็จะเคยออกค่ะ เป็นที่ที่เคยออก ก็ตรงนี้ก็คือที่ ข้างหลังสวนค่ะ วิวหลังสวน ก็ยังบ่ได้ดูแลอยู่นะคะ เพราะว่าอย่างพื้นที่บ้านเฮาเพิ่นพื้นที่เยอะค่ะ พื้นที่เยอะก็ ไม่ดูแลบ่ทั่วถึงค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นถนนแล้วค่ะ มีถนนแล้วเด้อค่ะ มีถนนยังล่ะ แต่กี้เป็นถนนดินทรายพะนะ ว้าวว้าว ได้ยินเสียงกาบไม้ไผ่ร่วงลงมาเนาะ เวลาตอนเราไม่เดินมากาบไม้ไผ่ก็ไม่ร่วง พอเวลามีคนเดินมากาบไม้ไผ่ร่วงก็แก๊กก็แก๊กก็จะเป็นสีตกใจได้พี่น้องเนาะ มาเบิ่งก่อไผ่เนี่ย มาเบิ่งหน่อไม้พร้อมเด้ค่ะ มาเบิ่งไว้เพิ่นว่าเผื่อมีโอกาสหรือว่าวันหยุดเราก็จะมาเอาไปเป็นอาหารได้นะคะ วิวต่ำค่ะ นี่ กำลังขึ้นจุกุจิกิมันอย่างละจุกุจิกิหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ ออกจากกอไผ่นี่แหละ เป็นกอไผ่ไม้กอไผ่ใหญ่ กอไผ่บ้านนะคะ บ้านอีสานเรียกว่ากอไผ่บ้านค่ะ กอไผ่ใหญ่เด้อค่ะ ก็จะพาลูกไปแล้ว ไปอีก วิวด้านหลังก็ดีใจค่ะ มีถนน เป็นอย่างคือว่าจังสันดีใจมีถนน มีถนนหยังนะมีถนน โอ้ยพ่อเพิ่นมาจับเอาไปใหม่ๆอยู่นี่เนาะ ก็พี่น้องกันเนาะใครผ่านมาก็สับเอานี่ โอ้นี่ดินแหนงๆอยู่เมื่อคืนก็ฝนตกพุ่นเพิ่นมาสับเอาหลายเนาะ1 2 3 4 5เนาะพุ่น หน่อใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเห็นล่ะ ก็มีพี่สาวพี่เขยพี่ชายนี่แหละเนาะช่วยๆกันดูแลค่ะ เป็นบ้านติดๆกัน บ้านดินตุข่อยพังเพิ่นว่าบ้านดินของพี่สาวพี่เคยทำไว้นะคะ ก็พังนะคะ ก็เป็นป่าเป็นกอไผ่นะคะ ตรงนี้เป็นหลังบ้านนะคะ เป็นด้านหลังค่ะ ด้านหลังบ้านบัวผันค่ะ พามาชมนี่ไม้ใหญ่เนาะไม้ใหญ่แต่สมัยที่ไลฟ์สดก็นั่งขึ้นไลฟ์สดตั้งแต่ตรงนี้แหละ เป็นไม้ใหญ่ไม้แขนไม้แกน ไม้หยังบัวผันเนาะ ไม้พันศาสตร์เนาะ ไม้พันศาสตร์อีหลีแข็งแห้งไงนี่ไม้แข็งไม้แก่น แก่นไม้นะ ก็เราถ้าเรามีก็โอ้หน่อไม้เพิ่นมีความชื่นนะเพิ่นเกิดออกมานอกจาก พื้นที่กอไผ่ไก่เลย เพราะว่ามีใบออกมาไกล แค่2ต้นเองนะคะ ต้นนี้ ได้แค่2 ปี ปีกว่าขยายได้ปีหนึ่งนี่ปีที่2เนาะปีที่2พี่ชายเพิ่นมาจากกรุงเทพนะคะ พี่ทองนะคะ เพิ่นก็มาปลูกเป็นพื้นที่ของเพิ่นนะคะ พี่ชายค่ะ นี่แหละ ก็ปลูกไว้นะคะชำไว้แค่2ต้นเองนะคะ ตอนนี้ขึ้นเยอะโอ้โหน้ำไหลพี่น้องเพิ่นว่าเป็นหยังคือว่าน้ำไหลฝนตกหนักค่ะน้ำก็จะมาหงนะคะ บ้านอีสานเรียกว่าหง ว้าวเห็นไหมจาก2-3ต้นจาก2ต้น ปีนี้กอใหญ่เนาะพี่น้องก็ มาสับเอาไปกินได้หลายนอ ปีนี้ได้หลายนอ ก็มาดูบ้านดินด้วยนะคะ เป็นไม้เนื้อแข็งค่ะ ถ้าไม้เนื้อแข็งเหมือนกับบัวผันก็ไม้ล้มใส่ทุ่งนาข้าวนั่นแหละ ก็จะไปตัดตัวนั่นแหละ ไม้เนื้อแข็งตัวนั่นแหละ มา ไว้ทำเป็นก่อกองนี่แหละ เป็นบ้านดินทำบ้านดินไว้แล้วก็ มาเผาไม้เนื้อแข็งนั้นทำเป็น ถ่านเป็นฟืนไว้ใช้หุงต้มนั่นแหละ นี่แหละคือวิถีชีวิตแบบบ้านๆของที่บัวผันอยู่นะคะ ขอบคุณพี่น้องที่มาเป็นกำลังใจให้มาชมหลังบ้านด้วยกัน บ๊ายบายค่ะ